แต่จะดีขนาดไหน เรามีธุรกิจเป็นของเราและหากคุณ สร้างสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและคุณสามารถทำแซงธุรกิจของคุณได้เลย เพราะว่าคุณรู้ไหมคะว่าธุรกิจ TSW มันสามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าการขายออนไลน์ทั่วไป หลายคนอาจจะคิดว่าการขายออนไลน์ก็คงจะขายให้ใครแต่อย่าลืมนะคะ เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและ คุณลองคิดดูสิว่าคน ที่รู้จักคุณกับคนที่ไม่รู้จักคุณใครมีเยอะกว่ากัน นั่นเลยค่ะ การขายของออนไลน์ เราขายของให้กับคนทั่วโลก ซึ่งเราอาจจะมีคนรู้จักแค่ไม่กี่พันคน แต่คนที่เขาสามารถมองเห็นเรา มันมากกว่า และที่สำคัญ เมื่อเขาได้รู้จักเจ้าของแบรนด์ เมื่อเขาได้ลองใช้สินค้า ได้รู้จักสินค้า เขาจะ วิ่งเข้ามา คนจะวิ่งเข้ามาหาเรา และธุรกิจของเรามันเป็นธุรกิจที่ขยายได้ทั่วโลก มีการเรียนการสอนแบบ แพลตฟอร์ม ซึ่ง มันมีหลายภาษามากๆ ให้เราเข้าไปเรียนรู้ มันเป็นการ ตั้งจิตตั้งต้นของครูสิตา ซึ่งอยากจะทำสิ่งนี้ ทำธุรกิจนี้ให้กับคน เพราะผู้หญิงคนนี้คือครูสิตาเนี่ยเขาจนมากๆ เมื่อคนที่จนมากๆ แล้วประสบความสำเร็จจะ นึกถึงโอกาสของคนทั่วไปเยอะมากๆ เพราะอะไร เพราะเขาเคยเป็นคนคนนั้นมาก่อน เขาถึงมอบโอกาสให้กับคนอีกมากมาย ซึ่งเราเองควรจะรับโอกาสเหล่านั้น พี่วีว่าทุกคนก็คงจะรับโอกาสเหล่านั้นเหมือนกัน ถ้าหากคุณได้รู้ลึกรู้ซึ้งกับ ตัวของคุณว่าคุณจะเอาแบบไหนกับชีวิต อยู่ไปวันๆ เล่น Facebook มีความสุข หรือว่าคุณมีความสุขแล้วสามารถออกมาช่วยเหลือผู้คนได้ด้วย พี่วีคนหนึ่งค่ะ